วันนี้จะชิมครั้งแรกค่ะทุกคนไม่เคยกินและถามพี่ตั๊กมาตลอดว่า
มาพี่ถือให้
มันคืออะไร
เมื่อไหร่จะให้หนูกิน
มันคืออะไร
หอมไหมคะหอมไหม
อ่ะแป๊บนึงไหม นำเข้าจากไต้หวันนะคะ
ครีมมี่ครีมมี่อะไรอย่างเงี้ยใช่มัน
เป็นครีมเนาะ
มันจะแบบว่าทำให้ระบบเผาผลาญดี burn ไขมันเก่าคือตัวนี้มันจะช่วยเร่งระบบเผาผลาญมะพร้าวนะคะ
แม่ มันต้องหั่นอย่างนี้แม่
ใช่แล้วก็มันแคปซูลเนี่ยมันอาจจะกินยากแต่พอใส่อย่างนี้ไปอ่ะมันจะมันๆอร่อย
ใช่ เอางี้นะพี่ตั๊กทำสินค้าตัวไหนมาน่ากินทุกตัว
หอมอร่อยน่ากิน
ลองนานไหมตัวเนี้ย
ครึ่งปี
โอ้
ทดลองสูตร
ไม่ใช่แค่วันสองวัน
ใช่ครึ่งปี
ขออนุญาตชิมนะคะ
เพราะว่าไม่ได้ออกสินค้าบ่อยนานๆออกที
อุ้ยกลิ่นนะ
ใช่ นานๆออกทีไม่ได้ออกสินค้าบ่อยนะไม่เกลื่อนค่ะ
เนี่ยนะ
เป็นไงครับ
เฮ้ย มันมะพร้าวอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ใช่อร่อยมาก
แล้วแบบหน้าท้องจะแบบลีนเลยนะคะบอกก่อน
ใช่มันจะลีนค่ะ โรยข้าวโรยอาหาร
แล้วมันไม่หวานจนเกินไป
ใช่อร่อยมาก
มันเป็นความหวานธรรมชาติ
ยิวมาพี่ให้ชิมยิวมา
มันเป็น
ยิวมาไหน
รสชาติของมะพร้าวห้าวอ่ะ
ยิวไปไหนแล้ว
ใช่ใช่
รสชาติ
อันนี้ก็สกัดเย็นด้วยนะคะได้
เนาะ
เดี๋ยวจะให้ยิวชิมด้วยมา
ประโยชน์แบบแน่นอน
อุ้ยหอมเลยอ่ะ
บางคน
เลี่ยนไหมคะบางแบรนด์จะเลี่ยนนะบางคนกินแบบบางแบรนด์จะเลี่ยน่
ใช
ของเราไม่มีเลี่ยนนะของ
พี่ตั๊กชิม
อันนี้คือไม่
เราอร่อย
มันเป็นมะพร้าว
เลี่ยนค่ะ
อ่ะยิวมาเอาแก้วใหม่ก็ได้มา
แบบว่าห้าว
อัน
แก้วนั้นให้น้องเจมมา
เออเมื่อกี้ผมถามแล้วพี่เบียร์บอกว่ากรอกปากได้
ไม่เมียเขาจะให้กินแก้วเดียวกัน
ใช
กรอกปากได้
่
อ๋
เออกรอกปากได้ด้วยใช่
โอ้โห
อใช่
ถ้ากรอบปากแล้วติดใจเลยนะคะบอก
เห็นว่ามัน
อ่ะ มัน
ใช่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 ครับปกติ
อร่อยมาก
เยอะอย่างนี้เลยเหรอ
ใส่กรอกปาก
อร่อยใช่
ใส่สอง
ไม่ต้องเยอะ
กินทีละช้อน
โอ้โห
กรอกปากได้เลย
เป็นไงความรู้สึก
อมไหม
อืม
creamy creamy แบบว่า
มันจะครีมๆหน่อย
ละลายทันที
แต่เป็นออร์แกนิกนะ
อืม
อร่อยมาก
อืม
ให้นมลูกกินได้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินได้คนชรากินได้
อร่อยมากพี่ตั๊ก
เอง
มันไม่หวานนะ
ให้นมลูกนี่ดี
กินได้หมด
เว้ย
เลยนะครับมันทำให้มีน้ำนมด้วย
อร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่
ใช่
มันทำให้มีน้ำนม
คนให้นมลูกกินได้
มันไม่ใช่รสชาติแบบหวานจนเกินไปมันคือ
ใช่
อืม
มะพร้าวที่แบบว่า perfect มากๆเหมาะกับคนที่ไม่ชอบกินหวาน
ใช่ ใช่อร่อยมากมันจะแบบว่าทำให้
เนี่ย
คิดสูตรยังไงเนี่ย
อันนี้นำเข้าจากไต้หวัน
พอเข้าปากปุ๊บมันจะเป็นครีมเลยอ่ะ
กินน้ำตามได้เลย ใช่กินน้ำตาม
จริงเหรอ
ใช่
ได้เลย
มันมากอร่อย
มันครีม
หมดแล้วเหรอ
ใช่ กลืนได้เลย
อ่ะ
นี่ผสมกาแฟอะไรได้แทนครีม
ใช่ ผสมกาแฟผสมนมผสมอะไรก็ได้ตัวนี้ได้ระบบผ่าน
ผสมโปรตีนได้ปะ
ได้หมดทุกอย่างเลย
ได้หมด
แทนครีมเทียมได้เลย
ราดโรยบนข้าวก็ได้